มาคุยกันในเรื่องของฐานรากแผ่ เป็นตัวอย่างการคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุกของฐานรากแผ่นะครับ ในตัวอย่างนี้เป็นฐานรากแผ่ที่วางอยู่ลึกลงจากผิวดิน1เมตร50นะครับ1เมตร50คือตรงนี้ แล้วก็ความกว้างของฐานรากอยู่ที่เมตร20ดินมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ มี unit weight อันนี้คือ unit weight unit weight มีอยู่ด้วยกัน 4 ชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็น wet unit weight ถ้าเคยฟังใน YouTube ครูช่วยศิษย์จะทราบว่า 4 ชนิดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในวิชาซอยมีบรรยายเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็น angle of internal friction angle of internal friction angle of internal friction นะครับ แล้วก็ตัว C นี้คือ cohesion ของดิน อันนี้ก็เป็นเสมือนหนึ่งเป็นตัวอย่างเป็นโจทย์มาให้นะครับ ถ้าฐานรากแผ่ตัวนี้เป็น strip footing สมการที่ใช้ในการคำนวณคือ Q ultimate เท่ากับ CNC บวก QNQ บวกเศษ1ส่วน2แกมมา BN แกมมาเป็นสมการของ Professor Terzaghi นะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีเกี่ยวกับสมการนี้นะครับเอาละครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันเมื่อเราทราบพารามิเตอร์ต่างๆ เหล่านี้แล้ว เราจะคำนวณกันยังไงนะครับ เรามาดู NC NQ N gamma NC C ตัวนี้คือ cohesion นะครับ C อันนี้คือ cohesion NC NQ N gamma ตัวนี้คือ bearing capacity factor นะครับ เราจะหาค่า NC NQ N gamma ได้จากมุมฟรีคือมุมนี้ โดยไปดูจากตารางที่มีไว้ให้นะครับ ดูจากตารางที่มีไว้ให้ก็คือตารางนี้ ซึ่งอันนี้ก็เอามาจากหนังสือ Principle of Geotechnical Engineering ของ Braja M. Das นะครับ ของท่านก็ทำไว้เป็นตารางตัวนี้ให้เห็น เช่นตัวอย่างนะครับฟรีเท่ากับ 15 องศาเนี่ย เราหา NC NQ N gamma ได้จากตาราง NC NQ N gamma นั้นเป็น bearing capacity factor ที่ไม่มีหน่วยนะครับ 15 ใช่ไหมครับ ดู 15 คือมุม angle of internal friction นะครับ NC คือ 12.86 NQ คือ 4.45 N gamma คือ 1.52 นะครับตารางนี้ต้องไปหาตารางให้ตรงกับสมการนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมานะครับ ก็ มีผู้ที่เตรียมตัวอย่างไว้ให้นะครับ ก็คงต้องไปดูว่ามุมฟรีนั้น สำหรับสมการนี้มุมฟรีเท่ากับตรงนี้ ถ้าเป็น modify มุมฟรีก็ จะได้ค่า NC NQ N gamma นั้นต่างไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราสามารถดูได้จากตรงนี้ นะครับ bearing capacity factor นั้นไม่มีหน่วย นะครับ เราก็เอามาแทน แต่ตัวสำคัญคือ Q ตัวนี้เห็นไหมครับ Q ตัวนี้ Q ตัวนี้คืออะไร Q ตัวนี้คือ stress นะครับ เคยอธิบายไว้อยู่นะครับ คือ stress ที่เกิด นี่วาดผิดนะครับ นิดเดียวนะครับ ขอลบนิดหนึ่ง นะครับ Q ตัวนี้คือตรงตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ Q ตัวนี้จะเท่ากับแกมมาคูณด้วย doc F เนี่ย doc F ตัวนี้คือ depth of footing ก็คือ depth of footing ก็คือตัวนี้ นะครับ เอามาแทน แกมมาก็คือ 17 มันก็คือ sigma V นั่นเองตัวนี้ก็คือ sigma V vertical stress ที่กดขึ้นที่ระดับท้องฐานนะครับ ตรงนี้ นะครับ ในครั้งก่อนได้พูดถึง shallow foundation ในขั้นพื้นฐาน เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมีผู้จะทำ เตรียมตัวเข้าสอบนะครับ ภาคีพิเศษ แล้วท่านก็บอกว่าขอให้ช่วยทำคลิปไปหน่อย ก็เลยทำคลิปตรงนั้นไว้ให้ นะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อย ครั้งนี้ก็มาขยายเรื่องตัวอย่างนะฮะ sigma V เท่ากับแกมเท่ากับ Q เท่ากับแกมมา dF นั่นเองตัวนี้ ส่วน B ตัวนี้คืออะไร B ตัวนี้ก็คือความกว้าง ตัวนี้คือ B นะครับ เรียบร้อยนะครับ แกมมาตัวนี้เนื่องจากโจทย์ข้อนี้มีแกมมาตัวเดียวนั่นแหละ เป็นดินชนิดเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นแกมมาตัวนี้ก็ใส่นี่ด้วยได้เหมือนกัน นะครับ เอาละครับ เราจะมาดูในหน้าถัดไปนะครับ เราก็แทนค่า ก็ยกรูปมาด้านบนซ้ายนะครับ สมการก็ด้านขวา ตารางเห็นไหม เห็นไหมนะครับ ยกมาด้วย เอาเฉพาะตรง 15 นะครับ ตรงนี้มา เราก็เพียงแค่แทนค่าเท่านั้น ในครั้งนี้ต้องการให้เป็นตัวอย่างง่ายๆ ให้เห็นก่อน ง่ายๆอย่างนี้ ถ้ากรณีที่ยากขึ้นไป เช่น มีน้ำ water level นี่ขึ้นมาสูง ค่าแกมมาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ครั้งนี้เอาแบบง่ายๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ สำหรับ phi เท่ากับ 15 องศา ดังได้กล่าวไปแล้ว NC จะเท่ากับ 12.86 NQ เท่ากับ 4.45 N แกมมาเท่ากับ 1.52 และ Q ตัวนี้เท่ากับอะไรครับแกมมา dF ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ 17 คูณด้วย 1.5 ออกมาคือ 25.5 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร ทั้งหมดนี้ก็แทนค่าลงไปในสมการที่กำลังเขียนนี้นะครับที่ตีกรอบนี้ได้มาดังสมการนี้นะครับแทนค่าธรรมดาเลยนะครับ ผลออกมาก็คือหน้าถัดมานะครับ QU จะเท่ากับ10เท่ากับ 373.32 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร QU ตัวนี้คือ Q ultimate เวลาไปใช้งานเนี่ยเราก็ต้องหารด้วย safety factor เราจะใช้งานจริงๆ เราก็แปลงจากตัวนี้มา โดยการไม่ใช่แปลงเอา Q ultimate นั้นตั้งและหารด้วย safety factor นะครับ จะได้ Q allowable Q allowable คือ 373.32 ในที่นี้ safety factor คือ 4 หารออกมาได้ 93.33 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร จบแล้ว ตัวนี้ก็เอาไปใช้ในการออกแบบนะครับเอาไปใช้ในการทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในกรณีที่เรามีหน่วยเป็นระบบ SI unit อันนี้คือ SI unit เราใช้งานในบ้านเรามีหน่วยเป็นระบบเมตริก เราต้องการตอบเป็นตันต่อตารางเมตร เราก็เอา 93.33 ตั้ง หารด้วย 9.81 จะออกมาเป็นเท่ากับนะฮะ 93.33 หารด้วย 9.81 ออกมา 9.51 ตันต่อตารางเมตร เห็นไหมครับ นี่ก็คือคำตอบนะครับ ว่าถ้าเราจะพูดเป็นระบบเมตริก เป็นวิธีการคำนวณฐานรากแผ่แบบไม่ซับซ้อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีระดับน้ำโชว์ เพราะฉะนั้นดินก็เป็นดินประเภท wet unit weight มีความหนาแน่นหรือ unit weight นั้นเท่ากับ 17 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ที่โชว์ตัวนี้ก็เป็น wet unit weight มุมฟรีก็ทราบ มุม C ทราบ cohesion ทราบ ทั้งฟรีทั้ง C เนี่ย C กับฟรีเนี่ยเราเรียกว่า strength parameter strength parameter ทำความคุ้นเคยหรือทบทวนไว้นะครับ ในครั้งต่อๆไปถ้าเราเอาสมการหรือโจทย์ต่างๆมาเวลาพูดถึง strength parameter เนี่ยขอให้เข้าใจว่านี่คือ C กับ phi นะครับ ดินที่เป็นลูกผสมระหว่าง cohesion กับดินที่ cohesion less soil ก็จะเป็นสมการ general มี C กับ phi สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ ในเรื่องของการคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุกของฐานรากแผ่ซึ่งเป็นโจทย์แบบง่ายๆ ในครั้งหน้าถัดไป ถ้ายังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องฐานรากตื้น เราก็จะนำฐานรากตื้นประเภทที่ ดินนั้นมีความแปรปรวนแต่ละชั้นมีความแตกต่างหรือมีระดับน้ำ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนั้นค่าแกมมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เราจะได้คุยกันแต่ถ้าไม่มีใคร สงสัยใดๆก็อาจจะทิ้งไว้ไปคุยเรื่องอื่นกันก่อนสำหรับวันนี้ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาสั้นๆในแต่ละตอนนะครับจะได้ทำความเข้าใจเป็น ช่วงๆไป ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ